ท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้ มีเมฆ แล้วก็ อีเกิงจ้ะ อีเกิง พระจันทร์หรือว่าพระจันทร์นี่แหละ เอ่อดาวก็เต็มท้องฟ้าอยู่จ้ะแต่ว่า เอ่อฝั่งนี้มันสิบ่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าทางนี้เป็นดาวระยิบระยับเต็มอยู่ แต่ว่ากล้องเฮามันถ่ายบ่บ่บ่พอ โอ้โหดาวเยอะมากเลยอะเพื่อนๆ แต่ว่า ดวงจันทร์เนี่ยใส อือหือ ใหญ่มากค่ะ เห็นป่ะจ้ะ ปานนั่น ไฟโดดโดดเนาะพี่น้องอู้ใหญ่คักเด้อเนี่ย แบบว่ามันมันเห็นชัดเลยพี่น้องท้องฟ้านี่โปร่งใสจ้าพี่น้อง ชิมก่อนพี่น้อง โอ้แซ่บ อืมแซ่บสุดยอด จังซี่เลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป สวัสดียามเช้าจ้ะ มื้อนี้จุ๊บสิพาพี่น้องไปเก็บผักจ้ะไปเก็บผักแล้วเอ่อสิพาพี่น้องออมเฮ็ดออมนะจ้ะเนาะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีมากเลย นี่ก็สิออกนอกบ้านเนาะก็สิไปเก็บผักนะพี่น้องเนาะ ผักที่เฮาปลูกไว้นะพี่น้อง ไปไปเก็บผักกันจ้าพี่น้องมา โบไม่ต้องออกเลยโบอยู่ตรงนั้นแหละ ผักแปลงเก่าแปลงเดิมละพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้วเราก็จะเก็บกะสิหักจังซี่พี่น้องหักเอาให้มันขึ้น ให้มันเป็นดอกเพิ่มอีกแล้วจ้ะ กะสิบ่ถอนนะจ๊ะผักกวางกวางตุ้งนะจ๊ะ กวางตุ้งไม่ถอนนะจ๊ะ นี่กำลังงามเลย อืมพี่น้อง เดี๋ยวจุบกะสิพาพี่น้องไปแกง วันนี้กะว่าจะไปแกงนะจ๊ะนี่กอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่เห็นไหมพี่น้อง กอใหญ่จ้ะกอใหญ่เอาไหนที่มันกอใหญ่ๆดึงไปเลย นี่จ้ะเดี๋ยวต้องคอยไป เอาหากออกที่หลัง ดึง ดึงแต่กอมันก่อน อันนี้จะไปอ่อมหมูนี่จ้ะพี่น้อง จุ๊บจะพาพี่น้องไปอ่อมหมู อืม งามงามตอนนี้ก็บรรยากาศแบบ สุดยอดเลย บรรยากาศดีดีอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลยบรรยากาศมื้อนี้ ว่าพี่น้องเก็บผัก เก็บผักเก็บผัก โอ้ย อ่ะ เอา นี่จ้ะพี่น้อง ประมาณซ้ำนี่พี่น้อง เอาอีกก็ได้ เอาอีกจักหน่อย เติมอีกจักหน่อยพี่น้อง หาเทียมบ่อิ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สิได้ปลูก ผักเพิ่มอีกเด้นี่ นี่ เห็นบ่ผักเฮานี่เก็บได้จ้ะพี่น้อง ไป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 แกงกันจ้า ไปกับหมู่ไปเข้าบ้านไป ดูสิออกไปเล่นน้ำแล้วเปียกเลยแฉะเลย ไป แลมโบ้ด้วยมา เอาตัวนั้นด้วยมา เข้าบ้านไหมนี่ มา อุ้ยเหรอ ลอร่า ใครชื่อลอร่า ไหนลอร่า อ้าวลอร่าสองตัวเลยเหรอ อุ้ยเหรอ อุ้ยเหรอ อุ้ยเหรอผู้ชายตัวนู้น ที่มีถุงเท้าสีขาว อันนี้ลอร่า คนนี้กามู อันนี้โบโบแรมโบ้จ้าแรมโบ้ตัวขาวนี่ นั่นน่ะน้องเป๋ค่ะ น้องเป๋ น้องเป๋ น้องเป๋จะไปไหนลูก น้องเป๋อยากออกเหรอ น้องเป๋จะออกเหรอ ฮะ จะออกเหรอ ฮะ จะออกไหมนี่ ไม่ออกหรอก ไม่ออกหรอก ไปไปเข้าบ้านเถอะ ไป เข้าบ้านเถอะ ไปไปไป ก็จะตัดต้นหอมนะจ๊ะ ตัดหอมไปกินพี่น้อง โดนลม โดนลมแล้วก็ เอ่อ ต้น ไม่รู้ว่าตัดประมาณใดเนาะ นี่ก็ ก็จะเอาไป เอ่อ ใส่ ออมนะจ๊ะ นี่พี่น้องก็ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ออมกัน โอ้ ตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ด้วย น้องแมวนั่งทับพี่น้องเอ๋ย ถึกลมมันกะหัก นี่ค่ะก็จะนำมาอมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเราเองจ้ะก็จะเอานำเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อไก่เนาะมาผัด ผัดก่อน ผัดในน้ำมัน อันนี้เป็นพริกกระเทียมตำนะจ๊ะ พริกกระเทียมนี่ที่เราตำแล้วก็ข่าตะไคร้ข่าไม่มีนะคะข่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เกลือเราก็ใส่ทีหลังเอา เกลือน้ำปลาผงชูรส อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าเดี๋ยวเราก็จะมาคั่วเลยเนาะ กระทะร้อนแล้ว คั่วหอมก็นะคะคั่วให้หอมก่อนแล้วก็ค่อยเอาไก่ใส่ลงไปมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีมากเลยมื้อนี้ก็พอดีคิดอยากกินข้าวกับไอ้อ่อมค่ะมักมาค่ะมักเมนูอ่อมอ่อมใส่ผักหลายๆนะอันนี้ this is chicken นะคะเป็นเศษเนื้อไก่นะคะ เป็นเศษเนื้อไก่ที่เราซื้อมาจากห้างนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาหั่นเนาะ ก็ซื้อเป็นเศษเนื้อมาก็ประมาณเป็นกิโลสองกิโลแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงแช่ช่องแข็งไว้ แล้วเราก็จะได้กินไปนานๆ วันนี้ก็เมนูวัตถุเราก็ไม่มากไม่มายนะคะ ก็มีแค่ผักที่เราปลูกเองเนาะ ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ เอ่อผักกาดโกนค่ะผักกาด อ่า ผักกาด ผักกาดขาวเนาะ ผักกาดอะไรพี่น้อง เขาเรียกอะไร ผักกาดขาวโกนี่อย่างนี้แหละ ก็อันนี้แหละที่เราที่เราปลูกเองนะเพื่อนๆ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปผัดเลย พอเนื้อไก่สุกเนาะ เราก็จะมาปรุงเครื่อง ใส่เครื่อง ใส่น้ำปรุงน้ำปลาก่อนนะคะแล้วก็เติมน้ำนิดนึง น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้า เพราะเมื่อกี้เราก็ใส่เกลือไปแล้วนี่ค่ะก็จะเติมน้ำใส่ประมาณสักสองสองแก้วเนาะ ถ้าเป็นแก้วใหญ่ก็ประมาณสักหนึ่งแก้ว อันนี้เป็นแก้วน้อย นี่เราก็จะใส่เติมน้ำจักหน่อยเพราะน้ำต้องลอง น้ำบ่ต้องใส่หลายนะคะ พอน้ำต้องลอกตั้งแรงนะคะไม่ต้องใส่หลาย มื้อนี้ก็กินกับข้าวคนละอย่างกับคุณสานะคะเพราะว่าคุณสามีเขาก็เอ่อกินของเขาเนาะมื้อนี้จุ๊บก็กินของจุ๊บเอง ก็วันนี้คิดอยากเป็นอาหารของเราบ้าง กินแต่ของเขามันก็เป็นบ่เบื่อเดือนอ่ะ กินบ่แล้วอ่ะกินกินกินบ่ไหว อันนี้ก็ปลาร้าเพิ่งซื้อมาใหม่เนาะเป็นปลาร้าปรุงรส ปลาร้าปรุงรสตำมั่วว่าสั่น เดี๋ยวเราก็ เหยาะ กะกะเอาจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายไปผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้มั้งปลาร้าก็แล้วแต่เนาะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายไป จุก็ใส่พอดีพองามแหละ ใส่หลายก็สิกินบ่ได้ เดี๋ยวสิเค็ม พอดีเราใส่เกลือไปล่วงหน้าแล้ว นี่ ก็จะใส่ชูรสนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สิไปเก็บผักอีตูอยู่ข้างหลังบ่ได้ไปเก็บผักอีตูชูรสก็ใส่ตามมากตามน้อยตามใจเจ้ามากเด้อจ้ะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยผู้ใดบ่มักเลยก็บ่ต้องใส่ ชูรสนะจ๊ะ นี่ รอประมาณสักสามหรือสี่นาทีนะ พอให้มันสุกเนาะให้มันสุกแล้วก็ให้มาเอาผักลงเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิไปเก็บผักกันนั่นกันไผไผตูกันน่ะไผตูพ่อมีพ่อเล่มอยู่ ไผตูกับพ่อใดพ่อเล่มอยู่พี่น้อง ต้นอันนี้ก็ เอาอันนั้นมาปลูกได้เอาไว้ยังก็ เอาก้านมันน่ะ พ่อได้กินอยู่ ใส่ผักทุกอย่างรวมไปทั้งหมดจ้า ผักที่เฮาหั่นเฮาซอยนั่นน่ะผู้ใดมีผักหยังอยู่บ้านก็ใส่ไปโลด คันได้ผักกวางตุ้งดอกแฮ่งดี จ้ะ สิรอให้ยุบจักหน่อยแล้วก็มาพลิก ผักอีตู่ใส่นะจ้า แล้วก็จะมาชิม เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนว่ามันจะเป็นยังไงอร่อยหรือไม่อร่อย แซ่บ แซ่บแซ่บ โอเคจ้า ถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะ อยากให้เฮ็ดหยังก็บอกมานะจ๊ะ อยากให้เฮ็ดแกงหยังก็บอกมาได้นะจ๊ะพี่น้อง มามากินนำกันจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้า มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ค่ะ บ๊ายบายขอให้เพื่อนเพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่แต่ความร่ำร่ำรวยรวยเข้ามาหาเนาะจ้ะ ขอบคุณนะจ้ะ สวัสดีจ้า